นี่ก็เป็น บรรยากาศนะของ บริเวณโรงแรมใบหยกสกายที่ มันจะบอกว่าเงียบเหงามันก็ไม่เงียบเหงาหรอกนะ มันก็ยังมี พ่อค้าแม่ขายอยู่ ที่กำลังดำเนินชีวิต ตามวิถีทางแห่งนักรบ นะฮะ คำว่านักรบนี่ก็ไม่ได้ไปสู้กับใครหรอกนะ สู้ชีวิตนี่แหละนะ นักรบผู้แข็งแกร่ง ที่จะต้อง ดิ้นรนต่อไปนะ สู้ชีวิตสู้ตัวเอง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะ สังเกตว่า ทุกคนก็ขยันขันแข็งเห็นไหม อย่างพี่แก๊ปคนนี้ก็ ดิ้นรนทำมาหากินนะอาจจะ ต้องใช้ แรงเหงื่อแรงกายที่มีนี่ หาเงินเลี้ยงครอบครัวนะ อาจจะเลี้ยงเมียน้อยด้วยก็ได้ เพราะว่าเมียน้อยก็จำเป็นต้องอยู่รอด โอเคมันก็มีเพียงเท่านี้แหละนะสถานการณ์ไม่มีอะไร